Resonance R 02c ทรงดีครับ สวยมากครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ inlay รูปนกครับผม ตัวนี้ขนาด 41 นิ้ว คอจะเป็น rosewood ว้าว ข้างหลังจะเป็นมะฮอกกานี ข้างหลังลำตัวจะเป็น rosewood ครับผม เป็นโปร่งไฟฟ้ามี tuner พร้อม ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็น Topsolid นะครับผม 41 นิ้ว เป็นงานที่ดีมากเลยนะครับผมตัวนี้สินค้าเพิ่งเข้ามานะครับผมได้มาน้อยมาก ตอนนี้ออกไปแล้วประมาณ 4 ตัวของเพิ่งเข้ามานะครับผมแต่จำหน่ายออกไปแล้วแหละคนนิยมเล่นเยอะกันมาก เพราะว่าราคามันไม่แพง ข้างหลังจะเป็น rosewood นะครับ นี่ เป็นงานดีมากเลยนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 3,700 โปร่งไฟฟ้าขนาด 41 นิ้ว Topsolid ข้างหลัง rosewood เสียงเกินราคาแน่นอนครับผม ถ้าราคา ซื้อในราคาประมาณนี้ ได้งานแบบนี้ถือว่าเกินคุ้มแน่นอน เดี๋ยวมาฟังเสียง strum กันก่อน โอ้ เสียงออกแนวใสๆอุ่นๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ กับกีตาร์พวกทรง dreadnought ก็ถือว่า คุณภาพเสียงที่ ให้การ strum คอร์ดได้ดีมากเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงเกากันดูอีกที โอ้ แจ๋ว ตัวนี้เป็นสายเบอร์ 10นะครับผมคอเล็กคอเล็กมากเลยคอดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับผมตัวนี้สวยสวย คอเล็ก touching ต่ำเล่นง่ายนะครับ สำหรับคนที่หากีตาร์ดีๆเล่นงบที่แบบหาซื้อได้แบบไม่แพงเวอร์จนเกินไป บางท่านซื้อกีตาร์มา 7-8 พันคุณภาพเสียงไม่ดีก็มีเยอะแยะนะครับถ้าเราดูของไม่เป็น งานส่วนใหญ่งานพวกนี้ผมจะคัดมาเองนะครับผมงานตัวไหนที่ ถ้าเกิดว่าราคามัน แพงแต่ว่างานคุณภาพไม่ได้ทางร้านก็จะไม่เอามานะครับเดี๋ยว สวยสวยตัวนี้สวยมาก ไม่มีใคร ไม่มีใครสวยอย่างเธอ สิ่งที่เธอทำ อยู่ในใจ ฉันเสมอ โอ้ แจ๋ว คุ้มครับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลย 3,700 ได้งานแบบนี้ไปก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วครับ